สวัสดีค่ะ 17:30 น.นะคะ มีแมวง่วงนอนค่ะ แต่ก็ยังพาตัวเองเข้าสู่ห้วงนิทราไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีทั้งรถวิ่งผ่าน มีทั้งนกร้องอยู่บนสายไฟนะคะ จะหลับก็ยังจ้องอยู่ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะคะ พัดลมไอเย็นตัวหนึ่งแล้วก็พัดลมธรรมดาอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าอุณหภูมิตอนนี้ 33 องศาค่ะ เด็กๆต้องใช้พัดลม2ตัวเลยในห้องนี้นะคะ มีการแคะแกะเกาไปเรื่อยๆนะคะ คือเวลาง่วงนี้จะมีอาการคันทันที ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าจะเป็นเสียงในคลิปของแม่เองนะคะ ทุกคนลดเสียงด้วยก็ได้ค่ะ กันหูแตก
<laughs> ทิ้งผิดจังหวะอ้ายหัวกระแทกเลย เจ็บไหมล่ะ
ถ้าฝ้ายพูดได้ฝ้ายคงบอกมาลองโขกไหมล่ะแม่
โอ้ยน่ารักที่ปุง
เนื้อก็เพี้ยนเสียงก็เพี้ยนด้วยนะคะ
จะง่วงก็นอนไปฝ้าย โอ้ยน่ารัก โอ้ย จมูกก็แดงๆ โอ้ยพ่อเน่าของแม่ โอ้ย ไอ้เน่า โอ้ย พ่อหน้าเน่าของแม่ พี่ฝ้าย <coughs> เอ้ยคันหูอาบน้ำกันปะ ฝ้าย ฝ้ายเอ้ย อาบน้ำไหมจ๊ะ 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 ฝ้าย แกจะเปิดเอาอะไรฉันไม่เหลือหมดแล้ว ทองเส้นเท่าหนวดกุ้งของฉันก็หมดไปแล้วเพราะรักษาแกอีฝ้าย ไม่ต้องมามองหรอก เขาบอกว่าแมวนำโชค ขาวมณีเป็นแมวนำโชค ตั้งแต่เลี้ยงมา ถามว่าได้อะไรมั่ง ได้เสียตังจ้า ได้เสียตังจ้า เอาไปปล่อยวัดไหนดีเนี่ย ไปไหมจ๊ะ ไปเป็นเด็กวัดไหมจ๊ะ เด็กวัดหล่อบอกต่อด้วยไปไหมจ๊ะ เอา ง่วงก็ไปหานอน ง่วงก็ไปนอน อันนี้คือหัวนอนแม่ แม่ย้ายมานอนริมนี้แล้ว บนพรมไม่ปูแล้วที่นอนยกให้พวกเธอเล่นกันไปเลย โอ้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  น่ารัก โอ้ย อ่ะ ความคมชัดลึกนะคะ มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านต้องชะโงกขึ้นไปดูก่อน อุ้ยจมูกก็ชมพู โอ้ยตาข้างหนึ่งฟ้า ตาข้างหนึ่งเหลือง อุ้ยขี้มูกก็กัง ขี้ตาก็กัง อุ้ย อุ้ย เบ้าหน้าฟ้าประทาน
แต่ไม่น่าประทานให้มาอยู่กับแม่เลยนะฟ้าเนาะ
มือก็ป้อมๆ ขาก็ป้อมๆ ได้เวลาเฝ้าพระเจ้าแล้ว เริ่มเยิ้ม เริ่มเยิ้ม เริ่มย้วย นับแกะตัวที่หนึ่ง แกะตัวที่สอง แกะตัวที่สาม แกะตัวที่สี่ หาว เอาไม่หาวเหรอ เอาไม่หาว โอ้ย ไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยวดีกว่าไปไหม ไปไหม ไปไหม ไปเล่นข้างย่างดีกว่า ไปเล่นกับพี่แต้มไปปะ ไปปะไฟ ไฟเอ้ย เรียบร้อยนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ที่นอนเยอะแยะไม่นอนจ้า
ก็ยังไม่ไปซะทีเดียวนะคะ ยังมีความฉ่ำ ตายังมองนกที่สายไฟแบบละห้อย แต่ก็คือหมดแรงที่จะเคลื่อนไหวแล้วอะค่ะ บอกฝากไว้ก่อนนะนก ตื่นเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันจ้า อย่างว่าเลยเนอะ สิ่งเร้ามันเยอะ ไหนจะรถ ไหนจะนก หลับฝันดีนะครับ เดี๋ยว4 ทุ่มฝ้ายตื่นขึ้นมาป่วนใหม่นะ